ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวดินพาเฮ็ดพาสร้างนะครับ มื้อนี้นะครับหนุ่มชาวดินสิมา อ่า เสนอวิธีแนะนำวิธีการเฮ็ดกรอบบานนะครับ การเฮ็ดเดือยแล้วก็มาประกอบการเป็นกรอบบานเบื้องต้นนะครับ เอาแบบอย่างง่ายก่อนนะครับ ครับ อันดับแรกนะครับเท่ากับอ่า อันนี้คือว่าเป็นมันเป็นขอบมันนะครับ ครับ การติดตั้งมันจะอยู่ประมาณนี้ ตัวนี้ตัวนี้มาสวมกันแบบนี้นะครับ อันดับแรกเราก็ต้องใช้ไม้ให้ได้ขนาดฉากหนาให้ได้ฉากก่อนนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวหนาพวกนี้ครับต้องให้ได้ฉากนะครับ เวลามาประกอบจังจะง่ายนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ต้องมาเจาะเดือยนะครับ เจาะรูเดือยตรงนี้นะครับ แต่มาเบิ่งวิธีการเจาะนะครับ นะครับ โดยเอาดอกเจาะตรงนะครับ เจาะนะครับ ครับ หลังจากที่เราเจาะนะครับ เจาะหลุมแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการเฮ็ดเดือยนะครับ นี่ครับ เป็นทางขวางมันนะครับ ปกติที่อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เราจะไปเจาะเดือยนะครับ มาเบิ่งนะครับ นี่ครับ มาเจาะเดือยตรงที่อันนี้เครื่องมือที่ประดิษฐ์ไว้นะครับ นี่ตัวนี้ครับ เป็นเครื่องมือเจาะเดือย ที่ผมเคยประดิษฐ์ไว้ในคลิปที่แล้วนะครับผม นี่นะครับ หลังจากที่ทำแล้วนะครับ ตอนนี้เขาจะปาดปาดส่วนนี้ออกนะครับ เรียนมาทุกตัวกันนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนี่จะไปเข่าเครื่อง อ่า ตัดตัวนี้ออกนะครับ มาเบิ่งนะครับ ว่าเครื่องเป็นเครื่องแบบไหนนะครับ นี่ครับเฮ็ดขึ้นง่ายๆครับ ใส่เลื่อยเอ่อ หงายท้องขึ้นนะครับเลื่อยนะครับ แล้วเราก็ แบบของผมนะครับนี่ครับเสาะรองตรงนี้ให้เป็นไก่นะครับ นะครับ จากวิธีการใส่ก็คือลากแบบนี้นะครับ ไม้ใส่นะครับ มาชนกับไก่แบบตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็ลากไปนะครับ หลังจากที่เรานะครับ ตัดส่วนที่บ่ต้องการออกนะครับนะครับ อยู่ประมาณนี้เนาะครับ มาเบิ่งนะครับแล้วก็ฮอดขั้นตอนการประกอบแล้วครับ นะครับเทคนิคนะครับ ตอนที่เราจะเอาไปประกอบเข้าเดือยนะครับเราต้องตัดเดือยตัดเดือยก่อนนะครับ ตัดมุม สี่สิบห้า ตัวนี้ออกนะครับ เพราะว่ามุมนี้มันจะไปค้ำอยู่ข้างในนะครับ เพราะว่าเราดอกเราเตอร์เจาะนะครับ มันจะมีส่วนโค้งนะครับ มันสิไป เพราะฉะนั้นเราต้องตัดตัวนี้ก่อนนะครับ นะครับ นี่ดอกโรเตอร์นะครับ ข้างในมันจะไปย่างข้างในก่อนนะครับเราต้องตัดมุมออกนิดหน่อยนะครับ นะครับ หลังจากเสร็จกับประกอบได้เลยนะครับ นะครับ ใส่กาวลาเทคนะครับ เพิ่มความแข็งแรงนะครับ ครับสำหรับการประกอบขอบบานนะครับก็จบลงแล้วนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กลับเข้ามารับชมนะครับ คลิปของหนุ่มชาวดินนะครับ จังใดก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ช่องชาวดินพาเฮ็ดพาสร้างนะครับ จะได้มีเทคนิคดีๆในงานใหม่มานำเสนอนะครับ ขอบคุณครับ